เดี๋ยวทำสมาธิกันสักพักหนึ่ง ทำความรู้อยู่กับลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออก พระตถาคตสอนเรื่องของ อานาปานสติ หรือก็คืออันเดียวกันกับกายคตาสติ ภิกษุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้ สู่เรือนว่างก็ตาม นั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบ ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า มีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ว่าหายใจออกสั้น ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง หายใจเข้า ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง หายใจออก ทำกายสังขารให้ลำงับอยู่ หายใจเข้า ทำกายสังขารให้ลำงับอยู่ หายใจออก ธรรมชาติของจิตเมื่อเกิดแล้วก็จะดับไป ที่พระองค์ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย สิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั้น ดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืน จิตที่มารู้อยู่กับลมหายใจ เมื่อรู้แล้วก็จะดับไป เราจึงรู้สึกว่า จิตมีการเปลี่ยนแปลง อยู่ตลอดเวลา เพราะจิตจะเกิดดับเกิดดับตลอด เวลาดับจากลมหายใจ มันก็จะไปเกาะที่อารมณ์อื่นต่อ เพราะภวะตัณหาคือความอยาก ในการแสวงหาอารมณ์ หน้าที่เราคือดึงจิตกลับมาอยู่ที่ลมหายใจเหมือนเดิม กลับมาที่เสาเขื่อนเสาหลัก ธรรมชาติจิตก็จะเกิดดับเปลี่ยนแปลงไปของมัน หน้าที่เราคือละความเพลิน อย่าให้จิตเพลินไปกับอารมณ์ แล้วกลับมารู้ลมหายใจเหมือนเดิม ด้วยการกระทำเท่านี้จะเป็นเหตุให้เราเห็นกระบวนการทำงานของธรรมชาติทั้งหมด จะรู้จักว่าจิตเป็นยังไง นะเกิดดับตลอด จะรู้ว่าจิตเกิดแล้วเนี่ยไปตั้งอาศัยในอะไรบ้าง ตั้งอาศัยในลมหายใจบ้าง เวทนาบ้าง สัญญาบ้าง สังขารบ้าง พระศาสดาเปรียบเหมือนบุรุษจับสัตว์หกชนิด มาผูกด้วยเชือกเหนียว แล้วมัดรวมเข้ากับเสาเขื่อนเสาหลักอันมั่นคง จับงูจับ จระเข้จับนกจับสุนัขสุนัขจิ้งจอกจับลิง พอปล่อยไปแล้วเนี่ยสัตว์ทั้งหกตัวก็จะ ยื้อยุดฉุดกันไปเข้าที่หากินที่อาศัยของตน งูจะเข้าจอมปลวกจระเข้จะลงน้ำนกจะบินขึ้นไปในอากาศสุนัขจะเข้าบ้าน สุนัขจิ้งจอกจะไปป่าช้าลิงจะไปป่า เมื่อมันยื้อยุดฉุดกันไปอย่างนี้จนในที่สุดมันก็หมดแรง สัตว์ทั้งหกชนิดจะมานั่งเจ้านอนเจ้าอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลัก นี้ฉันใดกายคตาสติก็เหมือนกันฉะนั้น พระองค์ให้เราเอาจิตผูกไว้กับกายของเราอาศัยกาย เป็นเสาเขื่อนเสาหลัก พระองค์ให้เราอาศัยกาย เปรียบเหมือนยานพาหนะ ดุจเครื่องนำไป กระทำให้เป็นของที่อาศัยได้ เพียรตั้งไว้เนืองๆเพียรเสริมสร้างโดยรอบคอบ เพียรปรารภสม่ำเสมอด้วยดี เวลาใดเราต้องการให้จิตเราสงบเพราะความฟุ้งซ่าน ความคิดมันเยอะมากมาย นะในจิตก็ให้กลับมารู้ลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออก ถ้าเราไม่ฝึกทำนะ ตลอดสังสารวัฏจิตมันก็จะฟุ้งซ่านอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เราต้องใช้ความเพียรความพยายาม ความเพียรตัวนี้พระองค์ก็ให้ทำพอดี พระองค์เปรียบเหมือนการจับนกด้วยมือ บีบแรงไปนกตาย จับหลวมไปนกหลุดมือ ให้จับพอดีพอดี คือให้เราวางจิตพอดีพอดีนั่นเอง อย่าตั้งใจมากเกินไป อย่าตั้งใจน้อยเกินไป พระองค์ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ผู้ที่ไม่อดทน ต่อรูป ต่อเสียง ต่อกลิ่น ต่อรส ต่อสัมผัสทางกาย หรือธรรมารมณ์ เป็นผู้ไม่ควรได้มาซึ่งสัมมาสมาธิ โดยพื้นฐานเราต้องอดทน ต่อรูปเสียงกลิ่นรสที่มากระทบ ตามันจะฉุดเอา ภิกษุไปหารูปที่น่าพอใจ รูปที่ไม่น่าพอใจก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยง หูจะฉุดเอาภิกษุไปหาเสียงที่น่าฟัง เสียงที่ไม่น่าฟังก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยง จมูกจะฉุดเอาภิกษุไปหากลิ่นที่น่าสูดดม กลิ่นที่ไม่น่าสูดดมก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยง ในทุกๆอายตนะ มันจะฉุดเราลากเราไปให้เราไปสนใจสิ่งนั้นนั้น สัตว์ทั้งหลายจึงติดข้องอยู่ในสังสารวัฏ หลุดออกมาไม่ได้ เพราะความเพลินเพราะความพอใจ ในรูปเสียงกลิ่นรส สัมผัสและธรรมารมณ์ทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคเจ้าให้ ใจของเราเนี่ยหยุดคิด หยุดนึกเรื่องใดๆ ทำความรู้สึกอยู่กับลมที่ไหลเข้าไหลออกเฉยๆ เพราะการที่เราคิดนึกเรื่องใดๆนั้นเป็นเหตุให้ภพ คือสถานที่เกิดของจิตปรากฏขึ้นแล้ว และเมื่อภพปรากฏขึ้นจะเป็นเหตุให้ชาติการเกิด หรือการผูกจิตติดกับอารมณ์ หรือความเจริญงอกงามไพบูลย์ของวิญญาณปรากฏขึ้น ซึ่งจะตามมาด้วยชราและมรณะ ภิกษุทั้งหลาย ถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใด ดำริถึงสิ่งใด หรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้น ย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ เมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้ว การบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมี การที่เราคิดแม้นิดหนึ่งภายในจิต นั่นเป็นการบังเกิดขึ้นแห่งภพ พระองค์ตรัสว่าพรหมจรรย์นี้เป็นไปเพื่อการละขาดซึ่งภพ ทำอย่างไรภพภายในจิตของเรา จะหมดไป พระองค์ให้ละชาติให้ละภพ เพื่อเข้าไปดับเหตุ อันจะนำไปสู่ชราและมรณะ ความแก่และความตายนั่นเอง ภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติสมาธินี้แล อันบุคคลเจริญกระทำให้มาก ย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ ผลที่เขาหวังได้สองอย่าง คือ อรหัตผลในทิฏฐธรรม หรืออนาคามิผล เมื่ออุปาทิยังเหลืออยู่ การเจริญอานาปานสตินั้น ผลที่หวังได้ในปัจจุบัน พระองค์ตรัสว่าคือความเป็นพระอรหันต์ หรือพระอนาคามีบุคคล และพระองค์ตรัสว่าการเจริญอานาปานสตินั้น แม้กระทำชั่วการเพียงลัดนิ้วมือ ก็กล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน ได้ทำตามคำสอนพระศาสดา ดังที่ตรัสไว้กับภิกษุว่าภิกษุทั้งหลาย ถ้าภิกษุเจริญอานาปานสติ แม้ชั่วการเพียงลัดนิ้วมือ เรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน ทำตามคำสอนของพระศาสดา ปฏิบัติตามโอวาท ไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่า จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงเมื่อกระทำให้มาก ซึ่งอานาปานสตินั้นเล่า ยิ่งเราทำมากพระองค์ก็บอกว่ายิ่งดียิ่งมีประโยชน์ แต่อย่างน้อยพระองค์ก็ขอแค่เวลาเพียงชั่วลัดนิ้วมือ จะเห็นว่า บางครั้งบางคราว แม้แต่พระองค์ขอให้เรา รู้ลมหายใจเพียงชั่วลัดนิ้วมือ กิเลสภายในจิตมันก็ไม่ค่อยยอม เพราะว่าตัณหา มันจะลากเราไป คิดเรื่องนั้นปรุงเรื่องนี้ นะไปคิดเรื่องอดีตบ้าง ไปคิดเรื่องอนาคตบ้าง ไปรู้สึกพอใจไม่พอใจบ้าง นี่คือสิ่งที่สัตว์ทั้งหลายติดข้องอยู่พอใจอยู่เพลิดเพลินอยู่ กับขันธ์ทั้งห้า เรามีความหลงว่าจิตเป็นเราแล้ว เรายังหลงในอารมณ์ที่จิตไปรู้ว่าอารมณ์นั้นเป็นของเราอีก พวกเราทั้งหลายจึงเพลินอยู่กับความคิด ความนึก ความปรุง ความแต่ง ไม่อยู่กับปัจจุบัน ความทุกข์ก็เลยเกิดขึ้น พระผู้มีพระภาคเจ้าก็เลย สอนให้พวกเราเนี่ยวางจิตอยู่กับปัจจุบัน โดยอาศัยกายของเราเป็นฐานที่ตั้ง ของจิต ตรงนี้แหละคืออริยสัจสี่ เมื่อเราตั้งจิตอยู่กับเสาเขื่อนเสาหลักแล้ว สิ่งที่เราจะได้ก็คือ เราจะเห็นการเกิดขึ้น ความตั้งอยู่และความดับไป การเห็นเกิดเห็นดับคือสมุทัยกับนิโรธ ก็คือการเห็นสัจจะความจริงของโลกนั่นเอง เห็นอริยสัจสี่นั่นเอง ดังนั้นจริงๆแล้ว อริยสัจสี่ ไม่ใช่เรื่องยากที่จะเข้าไปเห็น แต่ที่ไม่เข้าไปเห็นเพราะหนึ่งศรัทธาไม่มี ไม่เห็นประโยชน์ ไม่เห็นโทษทุกภัยของความแก่เจ็บตาย ไม่เชื่อในการตรัสรู้ของพระตถาคต ขาดปัญญา ขาดสมาธิ ทั้งที่สิ่งเหล่านี้ มีพร้อมให้เราเห็นอยู่ตลอดเวลา อยู่ที่ใครเข้าไปสนใจหรือไม่เท่านั้น เพียงแค่เขา สร้างฉันทะความพอใจในการเข้าไปเห็นเข้าไปรู้ เข้าไปศึกษา เข้าไปประพฤติปฏิบัติ คนคนนั้นก็สามารถ รู้แจ้งซึ่งสัจธรรมได้ สิ่งเหล่านี้จึงรวมเรียกว่าอินทรีย์ ความอ่อนแห่งอินทรีย์ของบุคคลเหล่านั้น ศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิและปัญญา ของเขามีกำลังน้อย พระองค์จึงเปรียบ บุคคลทั้งหลายเหมือนบัวสามเหล่า ตรัสไว้กับราชกุมาร พระองค์ตรวจดูโลกด้วยพุทธจักขุแล้ว ได้เห็นสัตว์ทั้งหลายเป็นต่างๆกัน มีธุลีในดวงตามากบ้างน้อยบ้าง มีอินทรีย์แก่กล้าบ้างอินทรีย์อ่อนบ้าง เปรียบเหมือนหนองบัวอุบลบัวปทุมบัวบุญทริก ดอกบัวบางเหล่าเกิดแล้วในน้ำเจริญในน้ำ อันน้ำพยุงไว้ยังจมอยู่ในน้ำ บางเหล่าเกิดแล้วในน้ำเจริญในน้ำอันน้ำพยุงไว้ ตั้งอยู่เสมอพื้นน้ำ บางเหล่าเกิดแล้วในน้ำเจริญในน้ำอันน้ำพยุงไว้ โผล่ขึ้นพ้นน้ำอันน้ำไม่ถูกแล้ว มีฉันใด ราชกุมาร เราได้เห็นสัตว์ทั้งหลายเป็นต่างๆกันฉะนั้น สัตว์ทั้งหลายจึงจมติดอยู่ข้องอยู่ในความทุกข์ในโลก หาทางออกไม่ได้ ทั้งที่สัจธรรมก็อยู่ติดตัวของเขา ผู้ชี้แนะก็มีอยู่ หนทางก็มีอยู่ แต่สัตว์นั้นไม่เดินตาม ไม่เชื่อในการตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาคเจ้า สัตว์เหล่านั้นก็เลยจมอยู่กับกองทุกข์ มีความทุกข์อยู่ร่ำไป ทั้งที่ไม่ชอบความทุกข์อยากจะออกจากความทุกข์ แต่ก็ไม่แสวงหาหนทางแก้ทุกข์ พระองค์จึงบอกว่าสัตว์ทั้งหลาย แสวงหาสิ่งที่ยังไม่ประเสริฐ คนเราเมื่อเกิดมาแล้ว พระองค์ให้แสวงหาสิ่งที่ประเสริฐ คือความไม่ตายอมตะธรรม อะไรเป็นสิ่งที่ไม่ประเสริฐ เป็นเป็นสิ่งที่มีความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดา พระองค์บอกว่า บุตรภรรยาข้าทาสกรรมกร ทรัพย์สินเงินทองต่างๆแพะแกะไก่สุกรช้างโคม้าลา พวกนี้ ล้วนเป็นสิ่งที่มีความแก่ความเจ็บความตาย ความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดา บุคคลพึงแสวงหานิพพานคือความไม่ตาย เราทั้งหลาย ทั้งที่เป็นผู้ที่มีความแก่ ความเจ็บความตายเป็นธรรมดา ก็ยังมัวแสวงหา สิ่งที่มีความแก่ความเจ็บความตาย มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดาอยู่นั่นเอง สิ่งเหล่านี้จึงเป็นการแสวงหาที่ไม่ประเสริฐณเวลาใด บุคคลนั้น นะได้มาเห็น ตามที่เป็นจริง ซึ่งทุกขสัจความทุกข์ในโลก บุคคลนั้นก็จะแสวงหา นะ ทางที่จะพ้นทุกข์ คืออริยสัจสี่ แต่ความสำนึกในสัตว์ทั้งหลายนั้นมีไม่เท่ากัน พระองค์เปรียบด้วยม้าอาชาไนยสี่จำพวก พวกแรกเห็นเงาประตักก็วิ่งแล้ว พวกที่สอง ประตักต้องเข้าถึงขุมขนแล้วจึงวิ่ง พวกที่สามประตักเข้าถึงเนื้อจึงวิ่ง พวกที่สี่ประตักเข้าถึงกระดูกแล้วจึงวิ่ง คนบางคนในโลกนี้ก็เหมือนกัน ได้ยินเขาพูดเรื่องเกิดแก่เจ็บตายก็เฉยๆไม่รู้สึกอะไร นะเปรียบเหมือนม้าพวกแรก พวกต่อๆมา ต้องได้เห็น นะถึงจะปฏิบัติ พวกต่อมา ญาติพี่น้อง คนรัก ต้องล้มป่วยแก่เจ็บตายเองถึงจะเริ่มปฏิบัติธรรม พวกสุดท้ายประตักเข้าถึงกระดูก ก็คือตัวเองได้รับความทุกข์เจียนตายเอง เจ็บป่วยแสนสาหัส จึงจะเริ่มประพฤติปฏิบัติธรรม นี่คือบุคคลสี่จำพวกในโลก ก็ให้เราพยายามเพียรอยู่กับลมหายใจ เข้าลมหายใจออก วางจิตสบายๆไม่ตั้งใจมากเกินไปหรือน้อยเกินไป เพียงรับรู้ความรู้สึกของลมที่กำลังไหลเข้าไหลออก ถ้าจิตหลุดไปคิดเรื่องอะไรก็ให้ละความเพลิน ดึงกลับมาที่ลมหายใจอีกครั้งหนึ่ง การที่เราไม่ค่อยได้ฝึก บางทีจะเป็นเรื่องที่ดูแล้วทำยาก แต่ถ้าเราไม่ฝึกทั้งชีวิตมันก็จะไม่ได้ ถ้าเราได้ฝึกฝนไปเรื่อยๆมันก็จะดีขึ้นทีละนิดทีละนิด ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆอยู่ที่ความเพียรของเรา ค่อยๆฝึกไป อาตมาเองแต่ก่อนก็ไม่เคยทำได้ แค่มารู้ลมหายใจจิตมันก็ฟุ้งซ่านไป วันวันหนึ่งรู้ลมหายใจได้แค่ครั้งสองครั้ง นะ แต่เราก็ไม่ท้อใจ เราก็เพียรไปวันละเล็กวันละน้อยไปเรื่อยๆ นะ ในที่สุดมันก็ดีขึ้นดีขึ้นมาเอง ถ้าจิตเราต้องการคิด พระผู้มีพระภาคเจ้าให้คิดในเรื่อง ปฏิจจสมุปบาท ให้เธอพิจารณาโดยความเป็นธาตุ ให้เธอพิจารณาโดยความเป็นอายตนะ ให้เธอพิจารณาโดยความเป็นปฏิจจสมุปบาท ถ้าจะคิดพิจารณา ให้คิดสามเรื่องนี้ เพราะเป็นการคิดที่ประกอบด้วยประโยชน์ เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ เป็นไปพร้อมเพื่อนิพพาน เป็นสัญญาที่เป็นส่วนประกอบแห่งวิชา แต่ที่สุดแล้วก็คือต้องหยุดคิดนั่นเอง หยุดสร้างภพ การหยุดคิดนั้นมีหลายระดับ ในระดับแรกพระองค์ให้ละความคิดอกุศลก่อน แรกๆเลยเราคงจะหยุดคิดทั้งหมดไม่ได้ หยุดไม่ไหว พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ให้เราหยุดคิดเรื่องอกุศล อกุศลมีอะไร มีสามอย่าง ความคิดในเรื่องกาม เรื่องพยาบาท เรื่องเบียดเบียน อันดับแรกเราพยายามทิ้งสามความคิดนี้ก่อน แล้วก็ดึงจิตกลับมาที่ลมหายใจบ่อยๆ การที่เราทิ้งความคิดอกุศลสามอย่าง ก็ชื่อว่าเราเจริญมรรคมีองค์แปด ที่เรียกว่าสัมมาสังกัปปะ ซึ่งเป็นเหตุให้มรรคอีกเจ็ดองค์นั้นเกิดขึ้นมาพร้อมๆกัน ความเห็นของผู้ที่มาทิ้งความคิดอกุศล ก็เป็นสัมมาทิฏฐิ ความเพียรของเขาเหล่านั้นเป็นสัมมาวายามะ สติ ที่แยกแยะ ว่าอะไรเป็นกุศล อะไรเป็นอกุศลนั้นเป็นสัมมาสติ ความตั้งใจของเขานั้นตั้งใจลงที่จิตเป็นสัมมาสมาธิ มรรคมีองค์แปดจะถูกกระทำขึ้นมาพร้อมๆกันขณะเดียวกัน ที่เราหมั่นทิ้งความคิดอกุศลอยู่ตลอดเวลา ก่อนจะออกจากสมาธิก็ให้เราตั้งจิตแผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย มีพระภาคเจ้าตรัสไว้กับวาเสฏฐะ ว่าเมื่อจิตของเธอปราศจากนิวรณ์ห้าคืออกุศลทั้งหลายแล้ว ให้เธอกระทำจิตประกอบไปด้วยเมตตาแผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่ง ทิศที่สองทิศที่สามทิศที่สี่ แผ่ไปตลอดโลกทั้งปวงทั้งเบื้องบนเบื้องต่ำเบื้องขวาง ด้วยจิตที่ไม่มีเวรไม่มีพยาบาท ประกอบด้วยคุณอันใหญ่หลวงไม่มีขีดจำกัด เปรียบเหมือนบุรุษเป่าสังผู้มีกำลัง ย่อมเป่าสังให้ได้ยินได้ทั้งสี่ทิศ โดยไม่ยากฉันใด ในเมตตาเจโตวิมุตติก็เหมือนกันฉะนั้น